สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่ม ผู้ติดตามของ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ของ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมา ตรงอันที่ 2 นี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4738 นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ5นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ @LINE kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เริ่มทยอยขึ้นมา ใกล้จะครบแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ขึ้นจนครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ